สวัสดีค่ะ พบกับโรงพยาบาลแคนเซอร์อลิอันซ์ศรีราชา สำหรับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักเพิ่มเติมกับส่วนบริการของแผนกรังสีรักษา มาติดตามชมกันได้เลยค่ะ
เครื่องฉายรังสีที่โรงพยาบาลแคนเซอร์อลิอันซ์เปิดให้บริการเป็นเครื่องฉายรังสีแบบรักษาระยะไกล หรือ External Beam Radiation Therapy คือการอาศัยรังสีที่มีแหล่งกำเนิดรังสีอยู่นอกร่างกาย ฉายเข้าไปที่เนื้องอกภายในร่างกายด้วยรังสีที่มีพลังงานสูง โดยเป็นเครื่องฉายรังสีของบริษัท Varian รุ่น Vital Beam เครื่องฉายรังสีของทางโรงพยาบาล สามารถผลิตรังสี X พลังงาน 6 และ 10 เมกะโวลต์สำหรับรักษาเนื้องอกที่อยู่ลึก และผลิตอนุภาคอิเล็กตรอนพลังงาน 6 9 12 16 และ 20 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์สำหรับรักษาเนื้องอกที่อยู่ตื้นๆ นอกจากนี้ยังมีข้อเด่นพิเศษเหนือเครื่องรุ่นอื่นคือ High Intensity Mode ที่พลังงาน 6 เมกะโวลต์หรือ 6 FFF ทำให้สามารถลดเวลาการฉายรังสีลงได้สูงสุดถึง 4 เท่า จึงเหมาะอย่างยิ่งกับการรักษาที่ให้ปริมาณรังสีสูงในผู้สูงอายุ หรือผู้ป่วยที่ไม่สามารถอยู่นิ่งเป็นเวลานานได้ ทำให้ลดโอกาสการขยับตัวของผู้ป่วยระหว่างการฉายรังสีลงได้ โดยเทคนิคการรักษาที่ทางโรงพยาบาลเปิดให้บริการ มีตั้งแต่เทคนิคแบบธรรมดาไปจนถึงเทคนิคซับซ้อน ได้แก่ 1. เทคนิคการรักษาแบบ 3 มิติ หรือ 3D CRT 2. เทคนิคการรักษาแบบปรับความเข้ม จากการเคลื่อนของวัสดุกำบังรังสีรูปซี่ หรือ IMRT 3. เทคนิคการรักษาแบบปรับความเข้ม พร้อมหัวเครื่องหมุนรอบตัวผู้ป่วย หรือ VMAT 4. เทคนิคการรักษารังสีร่วมพิกัด โดยสามารถทำได้ทั้งรังสีศัลยกรรมร่วมพิกัด หรือ SRS ที่ก้อนเนื้องอกบริเวณศีรษะ หรือไขสันหลัง และรังสีร่วมพิกัดบริเวณลำตัว หรือ SBRT ที่ก้อนบริเวณลำตัวเช่น ปอด ตับ หรือต่อมลูกหมาก ซึ่งเทคนิคนี้เป็นการฉายรังสีที่มีความถูกต้องแม่นยำสูง และมีความคลาดเคลื่อนต่ำ ผลกระทบต่อเนื้อเยื่อปกติข้างเคียงจึงน้อยกว่าการฉายรังสีปกติ โดยใช้การฉายรังสีเพียง 1-5 ครั้งเท่านั้น แต่มีข้อจำกัดคือ สามารถใช้ได้เฉพาะในผู้ป่วยรายที่ก้อนเนื้องอกมีขนาดเล็ก และมีรูปร่างขอบเขตชัดเจน 5. เทคนิคการรักษาแบบ 4 มิติที่ฉายรังสีตามจังหวะการหายใจของผู้ป่วย หรือ 4D Radiotherapy ซึ่งเป็นเทคนิคการฉายรังสีที่ทันสมัย และมีความถูกต้องของบริเวณที่ฉายรังสีสูง เนื่องจากมีการจับสัญญาณรอบการหายใจของผู้ป่วย เพื่อให้รังสีออกมาเฉพาะช่วงการหายใจหนึ่งๆเท่านั้น นอกจากนั้นยังมีระบบรังสีรักษานำวิถีแบบ 3 มิติ หรือ Cone Beam Computed Tomography ติดตั้งอยู่กับเครื่องฉายรังสี เพื่อทำการถ่ายภาพเอ็กซเรย์ดูตำแหน่งและขอบเขตของการฉายรังสีก่อนเริ่มฉายรังสี โดยเครื่องนี้จะหมุนรอบตัวผู้ป่วย เพื่อเก็บภาพเอ็กซเรย์แบบ 3 มิติ จากนั้นนำภาพที่ได้ณปัจจุบันเปรียบเทียบกับภาพที่ได้จากกระบวนการการวางแผนการรักษา ซึ่งสามารถเพิ่มความแม่นยำของตำแหน่งการฉายรังสีให้แก่ผู้ป่วยมากยิ่งขึ้น
และนี่ก็คือการให้บริการของส่วนบริการแผนกรังสีรักษา โรงพยาบาลแคนเซอร์อลิอันซ์ศรีราชาค่ะ ครั้งหน้าเราจะไปทำความรู้จักกับส่วนบริการแผนกไหน จะต้องคอยติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ